ต้องให้เครดิตอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะนำมาสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องราวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการสร้างรายได้บนแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่า หลายคนนะคะที่เปิดช่องแล้วยังสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ไม่ผ่านกฎเดี๋ยวสตาร์จะมาบอกนะคะว่าทำยังไงให้ผ่านกฎแล้วก็ทำยังไงให้เปิดสร้างรายได้จากช่อง YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยในกรณีวันนี้นะคะ ก็คือเอาคลิปคนอื่นแล้วก็มาทำใหม่มาดัดแปลงใหม่นะคะ เอาคลิปคนอื่นที่เขาลงคลิปไว้แล้ว แล้วบางคนก็ไปดูดคลิปคนอื่นมา ซึ่งมันบางครั้งมันจะไม่ได้นะคะ มันจะเป็น reuse content นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตรงนี้นะคะว่าทำไมถึงไม่ได้ยังไงนะคะ แล้วต้องเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ดัดแปลงยังไงให้มันเป็นคลิปใหม่หรือว่าคลิปของเรานะคะ คลิปที่สร้างรายได้ได้นะคะ มีตัวอย่างให้ดูแล้วก็มีหลายคลิปเลยนะคะ ที่เป็นดึงเอาช่องนอกแล้วมาแปลเป็นไทย หรือว่าเอาช่องภาษาไทยแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นภาษา จีน ภาษาสเปนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เหมือนกับว่าเราเพิ่มความรู้ให้กับเนื้อหาในคลิปนั้นๆขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ คลิปแบบไหนบ้างนะคะ ที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ ก็คือคลิปที่ เป็นคลิปตลกแล้วเราเอามาใส่บทความวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่ามา แสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ในคลิปนั้นๆนะคะ ก็เราสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ กับคลิปแบบนี้นะคะ ที่เราไม่ได้เป็นคนทำคลิปเอง แต่เราเอาคลิปคนอื่นมา แล้วก็มาเพิ่มมูลค่าของคลิปนั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิด Monetize ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็คลิป ที่เป็น ส่วนหนึ่ง ที่เป็นเชิงเอาดึงคลิปมาสั้นๆประมาณ 10 วิ 15 วิอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหม มันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าเจ้าของคลิปอาจจะไม่อนุญาตก็ได้นะคะ อาจจะพอได้มาแล้วอาจจะโดนแบ่งรายได้ก็ได้นะคะ ทีเนี้ยมันจะมีวิธีการที่ไปเช็คได้นะคะ ว่าคนที่ทำช่องเราไปเช็คได้ว่าใครดึงคลิปเราไปอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสไตล์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่าเช็คยังไงนะคะ จริงๆมันเช็คได้มันทำได้นะคะ ว่าใคร เราสร้างคอนเทนต์แล้วมีคนอื่นดึงไปเพื่อที่จะไปใส่ช่องเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไปทำ Content ID Claim ได้นะคะ ทีนี้มีคลิปอะไรอีกที่สามารถทำได้ก็คือฉากภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นหนังเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดึงมาเป็นตอนๆ แล้วก็เอามาวิจารณ์หรือว่ามาวิเคราะห์ ว่ามันจะเป็นแนวไหนแบบเป็นแนวสปอยหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำได้แล้วก็สร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ การทำคลิปที่เกี่ยวกับการ reaction กีฬาต่างๆ หรือว่าการที่เขา วิจารณ์เรื่องกีฬา การที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกีฬาว่าทำไมกรรมการคนนั้นเป็นอย่างนี้ ทำไมผู้เล่นคนนั้นเป็นแบบนี้ ทำไมนักเทนนิสคนนี้ตีอย่างนั้นตีอย่างนี้ ทำไมนักฟุตบอลคนนี้เตะแบบนั้นแบบนี้ แล้วถ้าเขาเตะอีกแบบนึงจะเข้าประตูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มีคลิปอะไรอีก เดี๋ยวเรามาดูกันวิดีโอที่ เป็นต้นฉบับแล้วก็ต้องให้เครดิตอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะนำมาสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ ภาพตัดต่อจากผู้สร้างคนอื่นก็คือจากครีเอเตอร์คนอื่น หรือว่าเป็นไฟล์ดิบ หรือว่าเป็นไฟล์ที่เขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะนำมาสร้างรายได้ได้ ถ้าเราใส่คำบรรยายเพิ่ม แล้วก็เพิ่มช็อตต่างๆ ที่มันเป็นความคิดเห็นของเราลงไปในคลิปนั้นๆนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ ใครที่โดน ไม่ผ่านกฎนะคะ แล้วก็ทำหลายรอบมากแล้วก็ยังไม่ผ่านนะคะ สตาร์มาบอกเทคนิคแบบนี้ว่าคุณสร้างรายได้ได้แน่นอนนะคะ ถ้าคุณทำตามกติกาที่บอกนะคะ Community Guideline ที่บอกไปนะคะ ไม่ทำคลิปซ้ำ ถ้าเป็นคลิปซ้ำเราควรมาดัดแปลงยังไง ทำยังไงต่อนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับคลิปนั้นๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้วิธีมันก็จะง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ ในแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าว่าคลิปแบบไหนที่สร้างรายได้ไม่ได้นะคะ คลิปแบบไหนที่ ทำแล้วมีความเสี่ยงสูงนะคะสำหรับคลิปนี้สตาร์ก็ต้องลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside YouTube นะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ช่อง Inside YouTube เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่สร้างรายได้หรือว่ายังสร้างรายได้ไม่ผ่านนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากทำช่องมากกว่า 1 ช่องนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ยังไม่มี Subscribe เยอะ แล้วก็ยังรู้เรื่อง YouTube หลังบ้านยังไม่เยอะนะคะ เรามาเรียนรู้กันได้ที่นี่นะคะ สตาร์มีคลิปอื่นๆนะคะ เป็น playlist อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสตาร์จะใส่ไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สตาร์ยังมี วิดีโอการตัดต่อของ KineMaster นะคะ ก็จะใส่ไว้ให้ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครยังแบบไม่รู้ว่าวิธีการตัดต่อยังไง เอาลายน้ำออกยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำลายน้ำทับใน แบบคลิปตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้คนอื่น Copy เอาไปใช้ต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดตามได้ตรง playlist ตรงนี้นะคะ ตรง Edit with me ตรง ตัดต่อวิดีโอนะคะสตาร์ทำเป็นคลิปไว้ให้ไม่ได้ยาวมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนไปเรียนรู้กันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็โตไปใน Community YouTube ด้วยกัน แล้วก็มีรายได้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ